สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสจันทบุรีนะครับ ที่เป็นพิเศษสำหรับตัวผมนะครับ มูลค่าอาจจะไม่ได้สูงนะครับ แต่มูลค่าทางจิตใจสูงนะครับสำหรับองค์นี้นะครับผม จะเป็นพระ รูปเหมือนของท่านนะครับ ซุ้มไข่ปลานะครับ เป็นเนื้อขาวแล้วก็เนื้อ ผงใบลานนะครับ มียันเล็กยันใหญ่นะครับผม อยู่ในแต่ละองค์นะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเนี่ยนะฮะ คุณพ่อผมเนี่ยตอนนั้นนะฮะท่านเกิดปี 2486 นะฮะแล้วก็ สักประมาณปี 2510 เนี่ยท่านก็ไปรับราชการอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ แล้วในช่วงนั้นนะครับผมคิดว่านะครับท่านอาจจะได้วัตถุมงคล องค์นี้มานะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยแขวนติดตัวมา 50 ปีนะครับ ตอนนั้นผมไม่ทราบนะฮะว่าเป็นพระหลวงพ่ออะไรนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูหนังสือก่อนนะครับ หนังสือเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อน พระจะมี2แบบนะครับ ก็เป็น ยันเล็กนะฮะแบบนี้นะครับ แล้วก็ยันใหญ่นะครับ นะฮะผงใบลานแล้วก็ผงขาวนะครับ เดี๋ยวมาดูองค์จริงกันนะครับผมซุ้มไข่ปลาปี 2511 นะครับ ส่วนผ้ายันที่ใช้รองเนี่ยก็อยู่ที่ผนังบ้านมาก็คงจะ50 ปีแล้วเหมือนกันนะครับเพื่อน คือคุณพ่อผมแขวนองค์นี้เนี่ยมานะฮะ น่าจะร่วมๆ50 ปีนะครับ ก็คงตั้งแต่ท่านเริ่มรับราชการจน ท่านเสียไปเลยนะครับ ตอนนั้นนะผมไม่ทราบนะครับว่าท่านแขวนพระอะไรนะครับเพราะผมอ่านฟอนต์ด้านล่างนี้ไม่ออกนะครับคำว่าหลวงพ่อคงเนี่ยนะฮะ เป็นซุ้มไข่ปลานะครับ เนื้อผงขาวธรรมดาเนี่ยนะฮะ เลี่ยมแบบ ในยุคนั้นเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตุ๊กตาใหญ่นะครับ เนี่ยนะฮะ วัดวังสับปะรดนะครับ มีรอยแตกของ เลี่ยมนะฮะทำให้เหงื่อซึมเข้าไปนะครับ จมูกองค์พระก็จะมีรอยชื้นๆหน่อยนะครับ นี่นะฮะ จน พ่อผมเนี่ยแขวนมานานมากนะครับ จนท่านเสียไปผมก็เลยหยิบพระที่ท่านแขวนอยู่ในสร้อยเนี่ยมาดูว่าท่านแขวนพระอะไรนะครับ ผมก็พยายามอ่านฟอนต์ตรง คำว่าหลวงพ่อคงเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันก็ลางๆนะฮะ ฟอนต์ตรงนี้นะฮะที่เห็นว่าหลวงพ่อคงเนี่ย ผมก็อ่านไม่ออกนะครับจนวันหนึ่งก็อ่านออกพอดีนะครับ ก็เลยไปค้นหาต่อนะครับ ปรากฏว่าเป็นซุ้มไข่ปลาเนื้อผงขาวนะครับปี 2511 ของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสก็ พอดีกับช่วงที่คุณพ่อไปใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดตราดแล้วก็รับราชการช่วงแรกๆในตอนนั้นนะครับ ท่านแขวนมาเนี่ย ติดตัวมาจนถึง50ปีเนี่ยผมว่าท่านก็คง มีประสบการณ์อะไรเยอะนะครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยก็ ต้องออกท้องที่บ่อยบางทีก็ ฝนตกถนนลื่นก็เคย ลงข้างทางเหมือนกันนะครับแต่ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ หลังจากได้มานะครับผมก็เลยคิดว่า อยากจะสะสมเพิ่มนะครับ สำหรับหลวงพ่อคงนะครับ ก็เลย ค่อยๆเก็บมานะครับแต่ก็เก็บมาแค่พอใช้นะไม่ได้แบบจำนวนเยอะนะครับแล้วก็ วัตถุมงคลของท่านบางอย่างเนี่ยก็ราคาจับต้องได้นะครับ ก็ถือว่า น่าใช้นะครับผมก็เลยเก็บมาเพิ่มแล้วก็ เลยได้องค์นี้มานะครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นฝาแฝดกันเลยนะครับเพราะว่ามีศิลปะในการเลี่ยมน่าจะร่วมยุคกันนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่ฮะ เป็นยันใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ได้มานะครับ ก็กลายเป็นเริ่มเป็นองค์ที่2ของหลวงพ่อคงที่ผมเริ่มเก็บนะครับ นี่นะฮะ หลังจากนั้นเพื่อนๆผมเนี่ยที่เขารู้ว่าผมอยากจะเก็บหลวงพ่อคงเขาก็จะแจ้งข่าวนะครับว่าเขามีนะ อยากเก็บเพิ่มไหมอะไรเงี้ยผมก็เลย ค่อยๆเก็บมานะครับแล้วก็ได้องค์นี้มานะครับ อันนี้เป็นเนื้อดำนะครับผงใบลานนะครับ ด้านหลังนี้ผมจำไม่ได้นะครับเพราะว่าเลี่ยมปิดหลังไว้นะครับ อยู่ในตลับปิดหลังก็เลยไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มาได้องค์นี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูองค์นี้กันนะครับ น่าจะดูง่ายกว่าเพื่อนเพราะเป็นเนื้อเปลือยนะครับ เนื้อก็ค่อนข้างจะ หลุดไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ นะครับซูมได้อีกไหมนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่า หลวงพ่อคงนะครับ แล้วก็จะมีเม็ด ตามชื่อเลยนะครับก็เป็นเม็ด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 ก็คือเป็นเม็ดไข่ปลานะครับ เป็นกรอบล้อมนะครับก็เลยกลายเป็นซุ้มไข่ปลานะครับ หลวงพ่อนั่งขัดสมาธินะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันตุ๊กตาเหมือนที่ผมบอกนะครับแต่องค์นี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดแล้วนะครับแต่เป็นตุ๊กตาเล็กนะครับ ผ่านการใช้มา ก็เลยมีการหลุดหน่อยนะครับ เนื้อถ้าเกิดดูจากตามตำราหนังสือนี่ก็คงน่าจะเป็นผงใบลานนะครับเพราะเป็นสีโทนเข้มนะครับ ออกเทาๆดำนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูองค์ที่คุณพ่อผมแขวนแล้วกันนะครับในส่วนของเนื้อขาวนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็เขียนว่า วัดวังสรรพรสนะครับ แล้วก็เป็นยันตุ๊กตา เดี๋ยวลองมาดู ส่วนของ ผมว่าศิลป์ของผ้ายันเนี่ยที่ ผืนใหญ่ผืนนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อน ตุ๊กตาตัวขวาสุดตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ คล้ายๆกันเนี่ยนะ ผ้ายันนี้ก็ น่าจะอายุประมาณเดียวกันกับ วัตถุมงคลของท่านนะครับเพราะว่า ก็เก็บมานานนะครับ คุณพ่อแปะไว้ที่ข้างฝานะครับเนี่ยมีรอย4จุดนะครับที่ติดอยู่ข้างฝาเนี่ยนะฮะด้านหลังเป็นรอยที่ผมลอกออกมาจาก ข้างฝานะครับแล้วก็มาพับเก็บไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ไปอีกนานผมกลัวจะผุนะครับ ก็เลยเอาออกมานะครับ เนื้อผ้าก็ค่อนข้างเก่านะครับเนี่ยมีรูด้วยนะครับ เริ่มจะกินตัวเองแล้วนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับเดี๋ยวมาดูสักนิดก็ได้นะครับ ลองดูใกล้ๆกันทั้งคู่นะครับ ที่เนื้อหาใกล้เคียงกันนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบเนื้อขาวกับเนื้อ ดำนะครับ
Power off.
นี่นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ ยังเก็บสะสมได้สบายๆนะครับ ส่วนเรื่องพุทธคุณเนี่ยผมคิดว่าหายห่วงนะครับ เพราะความเชื่อมั่นของตัวผมเองเลยนะครับเพราะว่า เป็นพระที่ อันนี้ประสบการณ์ตรงของพ่อผมเลยนะครับก็ คนใกล้ตัวสุดๆแล้วนะครับ คงไม่ต้องไปเชื่อใครเล่าอีกแล้วนะครับ นี่นะฮะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาถ่ายเก็บไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ คลิปอาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่ผมได้ เก็บมาเรื่อยๆผมก็ดูว่ามีวัตถุมงคลของท่านอีกชุดหนึ่งนะครับที่ ราคาก็ไม่แรงมากนะครับพอจะเก็บได้นะครับก็จะเป็นพวก พระสมเด็จปี 2516 นะครับที่ถัดมาอีก5ปีหลังจากชุดนี้นะครับซึ่งก็เป็นปีลึกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีความสวยงามนะครับก็เลย เริ่มเก็บ สมเด็จพิมพ์พระประธานไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมาทำอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ อันนี้ผมขออนุญาตลาไปด้วย หลวงพ่อคงของคุณพ่อองค์นี้นะครับ เนื้อผงขาวนะครับหลังยันใหญ่ตุ๊กตาใหญ่นะครับผม ซุ้มไข่ปลาปี 2511 นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เอียงให้ชมสักนิดนะครับ สวัสดีครับ